กุญแจซอน อดีตนางเอกดัง เคลื่อนไหวไอจี หลังชาวเน็ตแห่ทักท้องลูกคนที่4 ต้องบอกว่าล่าสุดกุญแจซอนอดีตนางเอกดังนั้นก็ได้เคลื่อนไหวไอจี อีกครั้ง หลังชาวเน็ตแห่ทักท้องลูกคนที่4 เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักกุญแจซอนป่านทอทอง อดีตนางเอกสาว ลูกของนักแสดงดัง หนึ่งนึกคิดบุญทอง ที่ปัจจุบันเธอนั้นได้สร้างครอบครัวกับสามีกัปตันนัท และปัจจุบันมีลูกด้วยกัน 3 คนคือ น้องเทคออฟ น้องรันเวย์ น้องเบิร์ธเดย์ และเมื่อวันแม่ที่ผ่านมากุญแจซอนอดีตนางเอกดัง นั้นก็ได้โพสต์ภาพไหว้แม่สามีในวันแม่ ชาวเน็ตสะดุดตาเหมือนท้องลูกคนที่4 ซึ่งงานนี้เธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะพาครอบครัวไหว้แม่สามี พร้อมระบุข้อความว่าสุขสันต์วันแม่ค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตเห็นก็ได้เข้ามาถามว่าท้องอีกคนเหรอคะ และภาพก่อนหน้านี้ที่กุญแจซอนป่านทอทอง ได้ลงไว้ก็ดูอวบอิ่มมีน้ำมีนวลขึ้น ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่า มีน้องคนที่4หรือเปล่าจ๊ะ ท้องโตแล้ว และล่าสุดกุญแจซอนอดีตนางเอกดัง นั้นก็ได้เคลื่อนไหวไอจี ครั้งแรก หลังชาวเน็ตแห่ทักท้องลูกคนที่4 โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโออีกครั้งขณะอยู่พร้อมหน้าครอบครัวของสามี ขณะที่โพสต์ดังกล่าวที่เป็นประเด็นเธอนั้นตอบคอมเมนต์อื่นๆของชาวเน็ต แต่ยังไม่ตอบคำถามว่าท้องลูกคนที่4หรือไม่